คือตอนนี้นะคะเรากำลังมาที่สนามบอลนะจ๊ะ สนามบอลของปารีสร้อยยี่สิบห้าประมาณเกือบห้าพัน
โอ้โหแพงอยู่นะ
กูซื้อ กูเชื่อว่าคนไทยทั้ง หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน รวมถึงนักบอลถึง แอล จี บี ที ถึงชะนี ไม่เคยมีใครได้รับเกียรติทางประเทศฝรั่งเศสมาทำแบบนี้แน่นอน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกิวิการัตนบุญบารมี เป็นตัวแทนจากประเทศไทยมาสโมสรปารีสนะคะ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอล สิ่งที่ฉันได้รับมอบหมายคือ คือตอนนี้นะคะเรากำลังมาที่สนามบอลนะจ๊ะ สนามบอลของปารีส ชื่อสนามว่าอะไร
ปารีสแซงต์แชร์กแมง
ปารีสเซนต์แชร์แมง
ไม่ใช่นะมันชื่อทีม นี่อันนี้อ่าสตาร์อ่าสตาร์เดอะปาร์คเดอะ
สตาร์ปักเดอ
ปาร์คเดอะฟรัง
ปักเดอฟรัง
ปาร์คเดอะฟรอง
ปักเดอฟรองนะครับ
ดีครับ
นี่เงียนจะมาทุกประเทศ สเปนก็ไป ฝรั่งเศสก็มา เอ็มนู่นอีกตัวหนึ่งตัวเงียนเลย ตังพอค่าเข้าบอกก็ไม่รู้ ไหนคะ
ฝั่งไม่เหมือนที่เราไปดู
โอ้ยไปเอาไหมลองไปดูเสื้อไปดูเสื้อมาใครนะ รู้จักคนเดียวคือพีสัสลักษ์ค่ะ บุรีรัมย์เอฟซี
ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ดอ้าวตอนแรกมันอยู่บุรีรัมย์จ้า
ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไง
อ้าวแล้วทำไมอ่ะกูบุรีรัมย์
เอฟ ซี กับยูไนเต็ดมันต่างกัน
อ้าวเหรอ
แล้วแต่สโมสรจะใช้ เอฟ ซี คือฟุตบอลครับ
มันก็เป็นเรื่องไง
นะ
เป็นเรื่อง
เรื่อง
เรื่องของกู
ได้ ไอ้สัตว์เรียบร้อย ได้
นี่นะจ๊ะเนี่ยกูก็ไปเปเป้เปเปอร์แต่กับเขาก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เรื่องละใครเป็นใคร
ไอ้นี่ไงเปเป้
สำหรับน้องนักบอลผู้ชายคนไหนนะคะ เดี๋ยวพี่เอ็มจะซื้อเสื้อเอาไว้ทุกเบอร์เลย แล้วก็สามารถมาเลือกได้นะคะ อันนี้คือเสื้อใครเขาเรียกว่า อันนี้เสื้อ
เป็นเป็นเสื้อเชียร์
คน
นี่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
บาเป้คือดังเหรอ
ดังดัง
ค่าตัวแพง
เหรอ
ที่
เดี๋ยว
ที่มีเป็นแฟนเป็น แอล จี ไง
เหรอแฟนเป็นกระเทยเหรอ จบ
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบห้าสามพันกว่าบาท
สามพัน
หนึ่งร้อยก็สามพัน
ประมาณเกือบห้าพัน
โอ้โหแพงอยู่นะ
กูซื้อ ซื้อไปก่อน ต้องมีผู้ชายสักคนหนึ่งที่ชอบแหละ
นี่กูขอพูดหน่อยนะกูใครใครถ่ายคลิปอยู่เนี่ยกูขอพูดหน่อยเมื่อกี้กูชวนเข้าสนามมันแค่สิบยูโรบอกว่าเปลืองตังค์แต่ไอ้เนี่ยร้อยยี่สิบห้ายูโรพอรู้ว่าเขาชอบ แอล จี เอาเลย
เอามันก็ต้องเผื่อเอ็มบัปเป้จะชอบกูมา เอาไงทุกคน กูซื้อไปทำไม
ใส่ได้ใส่ได้
ไม่รู้จักใครเลย ใครนะ เพื่อนมึงอะ
ฮะ
ทีมชาติชื่ออะไรนะ
เคนพิชาอุทาน
เคนพิชาอุทา มีชื่อไหม
ฮะ
มีเคนพิชาไหมอันเนี้ยไม่มีเคน
ไม่มีไม่ต้องไปเมืองทอง
ไอโกะมีไหม
ก็ต้องไปซื้อซื้อทีมไหมนี่
มึงแล้วบ้านเขาก็คือแบบทุกอย่างมันเป็นนักบอลหมดเลยไอเอ็มหมวกเมิกเขาก็ดูเป็นนักบอลอะไรหมดเลยนะ
อันนี้ลูกบอล
เอาเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอพี่เบงอย่างเงี้ย
เขาติดตลกแล้วเรา
เฮ้ยน่ารักอ่ะมึงก็ถือว่าเขาเป็นทีมที่ประเทศไทยคนดูว่าเป็นแบบอย่างนะเราก็ต้องเพราะว่าความสามารถเขาเขาเตะจนบอลแฟบอ่ะ
ใช่เขามาขาย
เอาเหรอ แล้วลูกที่เขาซ้อมเตะคือลูกนูนนะลบดิ ลูกนูน มันมีข้างหน้าสามร้อยกว่าบาทอะเหมือนเป๊ะเลยหน้าสนามศุภอะ
ใช่อันนั้นนะ
เดี๋ยวลองถามก่อนว่า
ผ้าคล้ายๆกันนะการจากการจับ
มันไม่มีราคาบอก
แค่สกรีน
มีข้างใน
คือเขาให้ไปได้
กูอ่านไปแล้วร้อยยี่สิบห้าเราต้องดึงออกเวลามาต่างประเทศอะเวลารับหูรับตาดึงออกใส่กระเป๋าในเมื่อเขาจะขโมยเราใช่ป่ะเราชิงขโมยก่อนเลย
อันนี้เอาออกได้ ออกกัน
อย่าทำตามนะครับทุกคน แล้วพากูมาเข้าช็อปนักบอลแล้วกูเป็นกระเทยดูบอลครั้งสุดท้ายตอนกีฬาสีอ่ะ แข่งกับพวกพี่เอ็มตอนมหกอะไรเงี้ยแล้วกูก็นั่งเป็นกระเทยเดี๋ยวถ้ากูพาเข้าช็อปบาร์บี้มั่งนะไอสัตว์เดี๋ยวก่อน กินข้าวแต่ละมื้อบอกแพง
อันนี้คือ
แพงหมดน้ำเปล่าก็แพงแดกแต่ก๊อกแต่ถ้าเสื้อนักบอลก็คือสู้กันตาย ถ้าเรามีแฟนเป็นนักบอลคงดีเนาะ
อ่าเป็นอ่าเป็นเสื้อแข่งทีมที่สามเป็นเสื้อเสื้อสาม
อ่ะในที่สุดกูก็มาชมสนามทำไมใช่ไหมกูก็ว่านี่นะจ๊ะแล้วก็เจอรับปริญญาก่อนหนึ่ง ทำไมวะ
อันนี้ feel ห้องสัมภาษณ์ปะ
ห้องไหน
หมายถึงเนี่ยเนี่ยพวก backdrop เงี้ยไว้แบบนักข่าวสัมภาษณ์ปะ เนี่ย feel แบบ
เขาทำมือเขาทำไงเขาทำไง
ฮะ กอดคอเหรอนักบอลเหรอ
เขามาคนเดียวอ่ะ
อ๋อเวลาสัมภาษณ์เขาก็นี่ไงแบบยืน backdrop
ก็คือว่าเตะครับว่า
หลังการเตะแบบหมายถึงว่าเป็นไงบ้างครับมัน
เศร้าโดนไปหลายลูกเหมือนกันมันขึ้นแดกเหล้าด้วย
<laughs> ไม่ไหว
เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเตะที่นี่เป็นตัวแทนของ แอล จี บี ที แต่แต่
เตะคนเดียวในโลก
ก็ถือว่าเป็นคนแรกของโลกเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรไปดูกันในสนามเลยครับ
แล้วถามหน่อยว่าเมื่อคืนได้ไหม
ได้
ได้
ตีนไงขวดไงที่ลงคลิปให้ดูไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเอมนะคะเป็น แอล จี บี ที คนแรกของประเทศไทยมาทำอะไรที่สนามบอลของฝรั่งเศสรับรองกูเชื่อว่าคนไทยทั้ง หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนรวมถึงนักบอลถึง แอล จี บี ที ถึงชะนีไม่เคยมีใครได้รับเกียรติทางประเทศฝรั่งเศสมาทำแบบนี้แน่นอนขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องชาวฝรั่งเศสที่ให้การต้อนรับแล้วก็อยากดูความสามารถของเราจริงๆไปดูกันเลยว่าเอมจะมาทำอะไรค่ะ
เห็นซื้อบัตรอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยวมึงดูว่ากูมาทำอะไร อันนี้คือความลับที่กูจะเซอร์ไพรส์ทุกคน เช็ดรูปค่ะไม่ใช่
<laughs>
เอ็มแต่ไม่ใช่เดี๋ยวมันไม่สบาย ลิฟที่ชัยนะคะ ไม่รู้เลยโอ้ยดอกสนามบัวนะเดี๋ยวให้ดูนะ ว่าไงแม่ ว้าวไหม ว้าวปะ ยิ่งใหญ่ในแดนนี้ป้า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 ศักดิ์ศรีของฝรั่งเศสป้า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 เวอร์มาก
นี่เขายืนอะไรเตะบอลกันเหรอ
ที่นงที่นั่งก็คือแบบอ๋อเขาให้ลองยิงฟุตบอลตรงนั้นเนาะ เนี่ยตรงนั้นเขาให้ลองยิงฟุตบอลเดี๋ยวเราจะลองไปยิง นะจ๊ะเวอร์นะดูคนนงคนนั่งคนดู ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้หกชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่หนึ่งระดับหนึ่งหลอดสองร้อยสิบเก้าบาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
อุ้ยอันนี้คือที่เดินในนี่ปะเนี่ย
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
เอ็มเนี่ยตลกมากมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับหน้าที่ที่เขามอบหมายทำก็จะบ้างเวลาที่ไทยก็สี่ทุ่มครึ่ง
ก่อน ก่อนเตะ ได้เวลาเตะพอดี อ้าว อ๋ออันนี้ห้องแถลงข่าวเนี่ย อ๋อไปไป
mille neuf cent quatre-vingt-dix-huit
ไปไหน
est
แล้วเขานั่งกันเต็ม
pour le Paris Saint-Germain sur la scène nationale.
ไปทางนู้นไปทางนู้นถ้าไม่ดูก็ไปทางนู้นปะหรือว่าไง เอาผิดเหรอ
ปิดห้องที่ ไม่มีคนมารับป่ะที่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกำลังจะแสดง
ไปวิ่งวิ่งวิ่งแล้ว
นักบอลเหนื่อยแล้วเดินเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ไปไหนเนี่ย
อ้าว
เอา
อ๋อ ฝากถึงใครที่จะมาแข่งกับฝรั่งเศสไม่ต้องมา
ปารีสปารีส
อะ
ปารีส
ปารีสออกคนละทีมเหรอ
อันนี้มันเป็นสโมสรในปารีสเฮ้ยในฝรั่งเศส
Hall of Fame
มึงมันมีสโมสรอีกอันนึงแต่ว่าที่จะแข่งกันแบบน่ารักน่ารักเป็นสโมสรพึ่งน้อย
นี่ อันนี้เป็นเสื้อของแต่ละปี
นี่ไงเราก็ต้องเอาเสื้อไปใส่ก่อนนี้ไง
สมัยก่อน นี่
เร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเต้
เออ มิลีก็ไม่เคยทำนะสิ่งที่กูจะทำอ่ะ เพราะว่าเขาไม่จ้างไง อันนี้สำหรับผู้ป่วยปะ
วัวติดเตียงอันเนี้ย
ไม่ถึงแล้วมั้งสนามอ่ะ
อ่านี่ห้องไอ้นี่ห้องแต่งหน้า
ตัว เขาถึงนะ
ห้องแต่งตัวห้องแต่งตัว
เอาไปแต่งตัวเร็วๆไหนนะไหนวิทวัฒน์นะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เข้าห้องแต่งตัวจะ แล้วเดินกันเหมือนกันไปอาบน้ำก่อนเหนื่อย สวยเอ็มมาซื้อเบอร์อะไรไปเอ็มบัปเป้แล้วไง
นี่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 
ไงบัป
เอมวิทวัส
เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้
ศาสลัก เช็คหน้าผมก่อน
โอ้ยไม่ต้องร้องเพลงนี่
<laughs>
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมิการัตนบุญบารมี เป็นตัวแทนจากประเทศไทยมาสโมสรปารีสนะคะ วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอล สิ่งที่ฉันได้รับมอบหมายคือ ไปพบกับโฆษณาข้างหน้าค่ะ และสิ่งที่ดิฉันได้รับมอบหมายนั่นก็คือ ซูซูซาซาปาติกาปาทังกี้ซูซูซีซีปาทังกี้ ปาติกาปาทังกี้ปาลีดีดีเซ็กซี่ซูซ่าดิฉันนะคะ ได้เป็นตัวแทนจากประเทศไทย มาเต้นเพลงเจ้านกน้อย และเพลงซูซ่าที่
เอาแล้วไปถ่ายรูปแล้ว
ถึงแล้ว
กิ่งกระเด้ง นั่นสิแก ใครเป็นกระเด้งออกไปกิ่งกระเด้ง
อ๋อนี่คือที่บอกว่า
ตัวแทนประเทศไทย
เพื่อมาทำสิ่งนี้
อืมมิลลิเคยมาไหม มิลลิ
เขาเขาไม่อยากมา
มิลลิเมสซี่เจหรือใคร ทุกคนมาถึงมาแข่งเพื่อวิ่งลงกูได้เต้นแกก็มีอีกเพลงหนึ่ง โอ้เยอะ
อุ๊ย ไปดูเขาทำหน้าตกใจอยู่ข้างหลัง อุ๊ย
นี่ก็คือนะคะเป็นภารกิจของเรานะคะที่ได้มาเต้นที่นี่หลายๆคนก็งงเราได้นำวัฒนธรรมไทยมาเผยแพร่ที่นี่แล้วรับรองเพลงสู้ซ่าของเราจะดังทั่วโลกสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ตายถ้วยอีเตะกับตีนแตกเลยเนี่ย โอ้โห ลูกบอลลูกเดียวอะแย่งกันขนาดเนี้ย ความภาคภูมิใจเนอะอีดอกเอ้ย นี่เห็นไหมพอลงสนามเขาจะพาเราวน เป็นแบบตกคนละประมาณพันหนึ่งมั้ง ที่เนี้ย ยี่สิบเจ็ดยูโรก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งมั้ง นี่ก็เป็นห้องเป็นห้องอะไรของเขา นะจ๊ะก็อ่านไม่ออกหรอกก็ดูเวอร์นะ แม็กซ์โดนัลน่าจะเป็นสปอนเซอร์ปะ
อ๋อเออ
อ่า
ไว้ไว้ดูเหมือนห้องบีแบบดูผ่านมือถือ
ฮาวาสนี่อันนี้เป็นกาตาร์ National Bank เมืองแล้วเมื่อกี้นี่ก็มาเป็นห้องฟิตเนสของเขาซึ่งจากข้างบนเดินลงมาถึงสนามเหนื่อยแล้วไม่ต้องฟิตเนสแล้วค่ะ เนาะ ครบหมดทุกอย่าง เมืองอันนี้คือ <laughs> ลูกเสือฝรั่งนะคะ แล้วทำไมของไทยมันดูอนาถาอย่างนั้นวะ น่ารักมึงดูดิอุ้ยชุดก็เหมือนลูกเสือบ้านเรานะ น่ารัก อ้าวตายจบไม่น่ารักแล้ว